ไม่โดนเฉย
ว่าไอ้เหี้ยกูวิ่งติดรถบรรทุกไอ้ควาย วิ่งติดรถบรรทุกไอ้โง่เอ้ย โอ้ย ไอ้วะ โอ้
ก็ผมเจ็ดศูนย์เลยกันคนดูผมไม่ไหวละ
พี่ให้รอบนี้พี่ให้เขา ยิงพี่สักห้าตัวพอต่ำๆเดี๋ยวยิงพี่ห้าตัวพอพี่จะกลับมาเจ็ดห้าเหมือนเดิมอะ ห้าตัวก็คือเขายิงหัวพี่ไม่ได้เลยนะเขาโดนโดนตัวหมดเลย
เอาเกิน ไม่ใช่มนุษย์แล้วมั้งพี่ว่า
โอ้ไม่โดน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วก็จัดให้แน่แดงแป๊ด
โอ้ ไอ้บ้าเอ
คุณเจอผม้แน่คุณแดงแป๊ดเกมนี้แหละคุณแดงแป๊ดเดี๋ยวเราดูกันผมบอกเลย
ย โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย
คุณแดงแป๊ดเจอผมแน่รอบเนี้ยคุณแดงแป๊ดเตรียมตัวยัง
จริงอ่ะจริงอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลองให้น้องยิงดูเล่นๆก่อนว่าคมจริงหรือเปล่า
เจ็ดเจ็ดศูนย์เบาๆแล้วกันนะคนดูเนาะแล้วผมจัดให้
โอ้โดนแล้วยังยังเอาโอ้ หวันนะเนี่ยพวกนี้บนหวันคนดูกูหวันแล้วโอ้ลูกพี่ยังไม่หวั่นเลยน้อง โอ้ย ไอ้วะ โอ้
<laughs> อย่าหวั่นครับคุณแดง
อะไรวะ
อย่าหวั่นครับคุณแดงมืออย่าสั่นครับมืออย่าสั่นจับปืนมั่นๆครับคุณแดง
ไอ้บ้าเอ้ย
จับปืนมั่นๆนะครับคุณแดง
ไหนจะเอาจริงอะตอนนี้เอาจริงอะ
จับปืนให้มั่นนะครับคุณแดง
นี่จับสองมือเลยยิงสองมือเลยคอยดูไอ้บ้าเอ้ยสองหัวง่ายชิบเป่งเลยว่ะ
อุ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้กูตายเย็ดแม่หมวกหายละ
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ยกูตายแน่ๆ
โอ๊ย โอ้ไม่เห็นตัว
คุณดู เฮ้ย ไอ้เด็กแปดมันสุดจริงๆเลยว่ะอู้มันมาอยู่มันมาอยู่
โอ้ยอยากจะเจ็ดศูนย์คนดูโอ้ย
ย อ่ะเขาออกมาช้าแล้วดูเขากลัวพี่แล้ว
Nate Goyard.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่งกูเห็นก่อนนะเมื่อกี้
หวันอย่าหวานไม่เอา
โอ้โห
คุณเอ็มอย่าหวานนะครับไม่เอาครับไม่เอา
เออเมื่อกี้ก็เห็นแล้วน่ะ สภาพ โอ้คนดูสี่แล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เช่น
สี่แล้วว่ะไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลยว่ะ
พี่เอ็มผมว่ารอบหน้าต้องแบบเป็นแบบโหมด snipe แบบหนึ่งหนึ่งกันละโหมด snipe แบบยิงตั้ง
อ๋อได้
ต้องแบบหลายๆอย่างแต่ผมดูจากทรงคุณเอ็มหวันนะครับ
เปิดสคริปต์แรกแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยอะไรวะสคริปต์สคริปต์แล้วคนดู
อย่าหวานผมบอกคุณใช่ว่าอย่าหวานคุณเอ็ม
โอ้สคริปต์มาเอามาเก็บพี่แล้วคนดูถ้าเกิดฝีมือเขาสู้พี่ไม่ได้ไง ฝีมือสู้พี่ไม่ได้แล้วต้องใช้โปรมันจะเจอกับพี่ละโอ้อะไรวะทำไมมันง่ายจังวะเฮ้ย
อย่าจ่อไอวอลไม่คนดูมันเป็น skill มันเล่นได้เนาะพี่เอ็มเนาะจ่อไอวอลเนี่ยเนาะยกเว้นแบบตอนพันยาเนาะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ใช่ใช่
มันเป็นเชิงครับไม่งั้นคนที่แบบกดโคโน่วิ่งอะไรมันก็เป็น
มันเป็นเชิง
skill เหมือนกันนะผมบอกให้
อืมมันคือมันคือเนี่ยไอ้ บ้าเอ้ย
step skill ของตัวเองอ่ะ ไม่โดนเฉย
ว่าไอ้เหี้ยกูวิ่งติดรถบรรทุกไอ้ควาย วิ่งติดรถบรรทุกไอ้โง่เอ้ย แม่งฐานไปตั้งไอ้วอลไม่ทันแล้วโอ้ไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลยว่ะเหี้ย
<laughs> อย่าหวั่นดีครับคุณเอ็ม
โอ้ แม่งเอ้ยเราต้องไปหาซื้อสคริปต์มาเล่นแล้วอ่ะคุณดูไม่ไหวละ
คุณอย่าหวั่นผมดีครับ
โอ้เขายังใช้สคริปต์กับเราเลยคุณดู
คุณอย่าหวั่นผม
อ่าเอ้ย
สามสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์ปัดขวาเพื่อหวังผลยิง
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรง่ายเลยไอ้สัตว์ ง่ายชิบหาย โอ้โหโคตรง่ายคุณดู โอ้ ยิงได้หัวเดียวสภาพ
ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกิน้แต่เหล้าขาว
โอ